สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเย็นเนาะ สวัสดีตอนเย็นขณะนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเนาะ วันนี้มีภารกิจครับ หาอยู่หากินคือเก่า ไปดักกุ้งครับ นานๆไปดักทีนะ ไปล่อมันอีกเนาะ บ่อเก่านั้นแหละครับ บ่อที่เราเคยดักประจำ ไปทางอื่นไม่ได้ น้ำลึก <laughs> บ่อทรายก็น้ำลึก แล้วก็รกรุงรังรกหญ้าเยอะ นี่ครับ ใส่เหยื่อแล้วครับ เหยื่อก็อาหารปลาดุกเม็ดใหญ่ ว่าจะมานไหมรอบนี้ หรือว่าจะติดปลาบู่อีก มันจะติดปลาบู่อีกแล้วมั้ง นี่ก็ฝนตก โปรยๆเนาะ เนี่ยมืดครึ้มฝนตกอยู่ครับเนี่ย มืดครึ้มฝนตกอยู่ อันนี้ยังตกอยู่ อาจจะตกทางอื่นเนาะ ทางนี้ตกไม่หนัก ตกไม่อันนั้น มันเหมือนน้ำเยี่ยวจักจั่นนะ <laughs> ไปติดตามครับ ไปที่บ่อเลยครับ ว่าสิคือบ่อ จะเปียกไหม ครับผม ถึงที่หมายแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน ถึงที่หมายแล้วเนาะ บ่อนี้แหละครับ ที่เราเคยมาดักเนาะ เราดักมาสองหลังแล้วฝั่งนู้น เดี๋ยวจะดักให้ที่โล่งๆให้ดูเนาะ เหยื่อมัดไว้ตรงกลางครับ อยู่ข้างในเนาะ ว่าจะหมานไหม เราดักมาแล้วสองหลัง นำมาดักตรงนี้ให้ดูเนาะ ติดปลาอีกบ่ มันครับ วิธีการดักก็ งับนี่ ง่ายๆ <laughs> แต่ แต่ปลามันจะติดง่ายไหม กุ้งไม่ใช่ปลา ติดปลาก็ดีเนาะ ปลาบู ถ้าจะติดติดปลาบู ฝนยังตกอยู่ ฝนตกลินๆฝนตกโปรยๆ ทางอื่นเขาโดนพายุแล้วมั้ง ช่วงนี้ว่าพายุเข้า ขอให้ เอฟ ซี ดูแลสุขภาพมันดีนะครับ พายุลมแรงในช่วงนี้ จะเข้าพายุฤดูร้อนนะ ฤดูร้อน เป็นพายุฤดูร้อนกัน โอ้สายมันจะขาดเนี่ย ถ้าขาดนี่แย่เลยเนี่ย มันขึ้นไม่ได้เลย ถ้าขาด เดี๋ยวมัดก่อน มัดตรงนี้ไว้เนาะ อ่ะมัดไว้แล้วครับป้องกัน เพราะว่า ตรงนี้มัน เส้นเส้นหนึ่งมันจะขาดแล้วเนี่ย เก่าแล้ว มันจะขาดให้มันเหลือ เดี๋ยวมันหายยกไม่ขึ้น ให้ตรงนี้แหละมั้ง มัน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  แล้ว มัดไว้ ไป แค่นี้แหละครับเดี๋ยว ดักให้หมดก่อนครับ มืดครึมนู่นฝั่งนู้นตกหนักเลยฝั่งนู้นเนาะ นี่ มืดครึมหนักเลยทางนู้น ก็ประมาณนี้แหละครับ ติดตามพรุ่งนี้เช้าว่าจะมันไหม สวัสดีตอนเช้าๆครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีตอนเช้าๆเนาะ กับบรรยากาศริมบ่อ มายามกับดักกุ้งครับ เอฟ ซี ทุกคน ว่าจะหมานไหมเนี่ย ยามคนดูดักกุ้ง จะหมานไหม เช้านี้ เช้ามืดเลย จะมีกุ้งให้ติดไหม เรากู้มาหลายหลังแล้ว แต่ไม่เห็นมีกุ้งเลย ดูหลังแรกนี่ดิ มีปลาขาวเข้า โอ้โห ปลาขาวเข้านู่น กุ้งนับตัวได้ กุ้งก็นับตัวได้ ไม่มีกุ้งจะกินแล้ว เริ่มจะหมดแล้ว มันเริ่มหมดแล้ว ปลาบู่เข้าไปอยู่ ปลาบู่มันอยู่ในบ่อ ก็เลยกุ้งมันเบาบางหน่อยเนาะ ไม่มีหมายใหม่ไม่ตักเลย มันมีแต่บ่อทราย บ่อทรายก็ ไกล ดักได้แต่ ตามคลองเนาะ ดัก ดักได้แค่ตามคลอง ตามบ่อเล็กๆอย่างเงี้ย บ่อเล็กๆอย่างเงี้ยก็มีแต่หญ้ารกรุงรังริม ริมบ่อแล้วครับ ก็เลยดักยาก แต่บ่อนี้บ่อมันเด็ดนะเนี่ย แต่ บ่อเด็ดนี่ก็แต่มัน มีปลาบูมันเข้ามาอยู่เนาะ ปลาบูกับปลาตองเข้ามาอยู่ ก็เลย กุ้งเริ่มจะหมด ไม่เห็น ไม่เห็นมีปลาบูเลยเนาะ ทำไมมันไม่เข้า ทั้งปลาบูทั้งกุ้ง นู่น กุ้งก็นับตัวได้ ไป ขออนุญาตกู้ให้หมดก่อนครับ กู้ให้หมดก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเทดูกันที่บ้านว่า จะได้กุ้งถึงกำไหม ถึงกำมือไหม <laughs> ไป ตามครับ ผมได้แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน นี่กุ้งตัวใหญ่ๆเลย กุ้งตัวใหญ่เลย ปลาบูหลุดตัวหนึ่งเนาะ นี่ติดกับคลองกับปลานี้ ตอนยกมันไม่รู้มันออกท่าไหนมัน หลุดมือแล้วก็ตกเลย ออกได้ ว่าจะเอามาต้มแซ่บๆสักหน่อย ก็เลยไม่ได้เลยครับ เนี่ยได้แค่เนี้ย เหยื่อก็ยังอยู่นู่น เดี๋ยวจะเอาไปดักคลองไส้ไก่เนาะนี่ นะ กุ้งไซส์ใหญ่ๆเลยครับนี่ นี่นี่กุ้งใหญ่ๆเลย เปิดไฟซะหน่อยเนาะ ยังมืดครึ้มอยู่ครับนี่ ฝนตก ฝนตกโปรยๆตกประปราย นี่ มันมันครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ดักกุ้งหาอยู่หากินแบบบ้านๆ นานๆไปดักทีก็ได้แค่นี้แหละครับ กุ้งเริ่มจะหมดแล้ว ปลาบูเข้าไปอยู่ ปลาบูเข้าไปอยู่แล้วก็ เบาบางหน่อยกุ้ง ปลาบูปลาตองเข้าไปอยู่ แต่เราก็ ไปดักนานๆไปดักทีเนาะ ชาวบ้านเขาไม่ มาดักแล้ว ช่วงนี้กุ้งมัน หมดเริ่มจะ วางไข่ไม่ทัน วางไข่ไปก็ นี่มีไข่ วางไข่เข้าไปกับ ปลาช็อกเกอร์กินเนาะ ปลาช็อกเกอร์อยู่ ส่วนปลานี้ ติดมาด้วย ปลาตะเพียนหางแดง นี่นะครับ ขอบคุณเข้ามารับชมครับ แซ่บๆเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ พอได้อยู่เนาะ เสร็จก็เนี่ย เราจะทำวันหมกหม้อครับ ใส่น้ำไปแล้ว นี่ก็ชำแหละถอดเกล็ดเรียบร้อยแล้ว ใส่พริกไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะใส่โหระพา ยอดมะขามอ่อนครับ ตะไคร้ ใบยอด้วย ส่วนเครื่องปรุงเนี่ย เนี่ยครับ เดี๋ยวจะทำการ จัดการครับ หมกหม้อเลย ได้แค่นี้ก็อิ่มน้ำโอเจาะน้ำนี่ก็ แก้วหนึ่งครับ ถ้าใส่เครื่องปรุงก็ก็ ตั้งหม้อก็น้ำก็เริ่มจะแห้ง แซ่บๆครับผม ใส่ยอดมะขามอ่อน มีน้อยกินน้อย เปรี้ยว ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวเปรี้ยว โหระพาล้างก่อนเนาะ ตะไคร้ ใส่โหระพาไปแล้ว ตะไคร้ ใบยอ ใบยอครับปกข้างบนเนาะ เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงก่อนเนาะ มีพริก มีรสดีแล้วก็ผงชูรส ยอดมะขามอ่อนเก็บไว้ ใส่ไม่หมด ใส่เกลือนิดนึง ว่ามีรสดีแล้ว โคเลโคเลหุ้ยกุ้งกระโดดออกกุ้งกุ้งเอ้ย กุ้งเต้นแล้ว กระโดดออกสองตัว กุ้งกุ้งกุ้ง นู่นกระโดดออกเยอะ ถือว่าทะลนเหรอเนี่ย กุ้ง หมกหม้อกุ้งเต้นโอ้ เดี๋ยวใส่ใบโยกัน ปกไว้ข้างบน ตั้งหม้อเลยครับ เตาถ่าน นี่ครับ ไปตามครับ ให้น้ำแห้งกันเนาะ สุกแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน นี่ก็ประมาณนี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคน กุ้งหมกหม้อ นี่กับลูกโดด น้ำอเจาะไม่ใช่อเจาะแล้ว น้ำเยอะ น้ำท่วมเลย จะได้สดน้ำฮ้อนๆ ดูแล้วดูอีก สงสัยว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ต้องติดตามครับ ดูสีหน้า อือหือ แค่คำแรกนะเนี่ย ห่อนๆจากน้อย แซ่บๆด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคนไปดักกุ้งมาก็มีประมาณนี้แหละครับ กินดิบไม่ได้เนาะ เพราะว่าเราได้กุ้งน้อย <laughs> ถ้าได้กุ้งเยอะก็
เธอละอะไร
ยังไปจับ จับแล้วไม่กินเนาะ
หืม
ใบอะไรนั่น
ใส่ใบอะไร
อืม ใส่ใบอะไร ความจำไม่ดีแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน
ไปกระเนียง
แกอันนี้ครับ
ปลาซิวปลาซิว
อัลไซเมอร์เนาะ นี่ใบนี้เหมาะกับ
มีปลาซิวด้วย
หมกหน่อไม้ครับ ใบนี้
ปลาซิวกับกุ้ง
เอาไปหมกหน่อไม้อร่อยดี เอาไปแกงปลาก็ดีเหมือนกัน หมกหมกปลา ยายเขาไม่รู้ แม่เขาไม่รู้ว่า ใบอะไรที่ห่อกับใบ
ไม่ก็เยว
ห่อกับหน่อไม้ ห่อหมกหน่อไม้
ไม่ก็เยว
ยังไม่รู้ จำได้ไหมนั่นน่ะ เอาไปหมกกับหน่อไม้อ่ะ
ฮะสุดเด็ด
นี่ สุดเด็ดอยู่นี่ เด็ดอยู่ข้างล่างนั่นปรุงนั่นน่ะ
เนี่ยอันเนี้ย
เกลือกับผงชูรสนั่นน่ะ นั่นเด็ดของยาย
ยาย ยาย
อืม
ผักอะไร
ผักที่หมกกับหน่อไม้ ผักอะไร
อายทำไมอยู่เข้ม
แซ่บๆด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน สวัสดีครับ ไหนๆดูลูกกระตานี่ ใส่ยาดอดหยอดตา ร้อง แซ่บๆหลานวายุกินแล้วครับ กินกุ้งไหมเนี่ย กินกุ้งไหม
มีปลาซิวด้วย ปลาซิวปลาซิว
ช้อนยาว ช้อนยาวๆนี่เขาเรียกว่าช้อนอะไรนี่
ช้อน
ช้อนเปรต
ช้อน ไม่ใช่ช้อนตัก
ช้อนตักเหรอ มันยาวยาวยาวเกินกว่ากันนั่นน่ะนี่ยาว ยาวกว่ากันเนี่ย ช้อน
อันนั้นมันยาวนิดหนึ่งอันนั้นมันยาวกว่า
อืม ขออนุญาตกินข้าว <coughs> โอ้กลิ่นกลิ่นพริกแรงเนาะ
แรงแรง
ถามยายเขาจำได้ยัง
ยายจำได้หรือยัง
เขาเรียก เขาเรียกว่าใบโย
อืมจำแล้วครับ คือหลายคำแล้ว
เขาเรียกว่าใบโย
<laughs> จำได้แล้วครับ
รู้จักได้ไงยาย
จำได้ เขาเรียกว่าใบยอ สงสัยกินพริกนั้นมั้งกินเกลือนั้นมันจำได้เนาะ นี่งับ นี่ไง
ลุงทรงจำไปแล้ว
คนที่ก็ไม่เคยกินก็ลองกินดูได้ครับห้ามลอกเลียนแบบ อืมพริก พริกกับเกลือเนี่ย เกลือผงชูรส พริกกับเกลือผงชูรส กินแบบนี้ อือหือ ขึ้นกับจมูกเลย
ไปกินกันหมดจริง
อืม
ๆลุงแต่มันมีนะ
อืม อืมกินกับหมกกุ้งเนี่ยหมกปลาซิวเนี่ย
นู่น ดูยายดิยายกินกับบาซิล นี่มีกุ้งด้วย
ได้น้อยกินน้อย เสียดายปลาบูมันหลุด ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ แซ่บครับผม